ยี่สิบสาม สัญญาณที่บ่งบอกว่า Inner Child ของคุณมีบาดแผลในใจ ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจคอร์สชุบชีวิต หัวใจใหม่ในกายเดิม โดยคุณกาญจนาช่วยพิชัยนะคะ เขาบอกไว้ว่า หนึ่ง ไม่ค่อยมีความผูกพันกับพ่อแม่ สอง พูดคุยกับพ่อแม่ได้ไม่นาน ก็จะมีเรื่องบาดหมางใจกัน สาม รู้สึกผิดมากหากไม่ได้ดูแลพ่อแม่ สี่ กลัวการถูกทิ้ง เช่นไม่ค่อยได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่รัก ยอมให้เขาทำร้ายจิตใจ เพื่อแลกกับการอยู่ด้วยกัน ห้า รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีอะไรผิดแปลกจากคนอื่น ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร หก มีความรู้สึกผิดหนักมาก ควรจะเป็นสิ่งที่ทำผิดหรือคนอื่นว่าผิด เจ็ด เป็นคนที่ไม่ชอบสร้างปัญหาให้กับผู้อื่น ยอมทำตามง่ายๆดีกว่าสร้างปัญหา แปด อาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบ เก้า พยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ให้คนอื่นเห็นว่ามีคุณค่า สิบ มีความวิตกกังวลและจะผ่อนคลายยาก สิบเอ็ด มีเสียงในหัวที่ตำหนิตัวเอง สิบสอง ไม่ชอบตัวเอง ไม่ชอบร่างกายตัวเอง สิบสาม มีพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำ เช่นกัดเล็บดึงผม หรือพฤติกรรมอื่นๆ ที่พยายามหยุดแล้วแต่ทำยาก สิบสี่ ไม่ค่อยไว้วางใจใคร สิบห้า ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่สำหรับคุณเกินกว่าจะต้าน สิบหก น้อยใจง่ายและนานกว่าจะหาย สิบเจ็ด กลัวการถูกตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ สิบแปด รู้สึกชีวิตไม่มีอิสระ สิบเก้า คำพูดของคนบางคน หรือคำพูดบางคำ แทงใจคุณเหลือเกิน ยี่สิบ มีความกลัวอะไรบางอย่างที่มากจนน่าตกใจ ยี่สิบเอ็ด มีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ค่อยทั่วท้อง ยี่สิบสอง ไม่ค่อยมีพลังชีวิตทั้งๆที่เมื่อก่อนเคยมี ยี่สิบสาม ไม่ว่าคุณจะรวยหรือไม่รวย แต่ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขนัก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมีอาการทั้งหมด แต่หากมีหลายข้อก็ขอให้รู้ว่า เด็กน้อยในใจคุณนั้นเขาต้องการให้คุณเข้าไปเยียวยาบาดแผลนี้ เพราะผลที่ได้คนที่ได้รับความสุขก็คือคุณนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณบทความดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ